สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dot Arena ทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวฮีโร่ใหม่ที่จะเข้ามาในโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็คือยมทูต Hades โดยจะเป็นฮีโร่ทัพกลางสาย INT ซึ่งจะมีประโยชน์ในการมา พี วี พี มากครับ ซึ่งสกิลทั้งหมดของ Hades ก็ถือว่ามีผลมากกับการตี arena ครับ เราลองไปดูรายละเอียดสกิลของ Hades กันนะครับ สกิลแรกท่า Ultimate ท่านี้เมื่อกดใช้ Hades จะโผล่ไปเอาเคียวฟันสร้าง magic damage อย่างแรงครับ และถ้าศัตรูตัวนั้นเหลือเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ และท่านี้ก็จะไม่สับร่างแยกอีกด้วยนะครับ สกิลที่สอง ท่านี้ Hades จะยิง magic damage ใส่ศัตรูและดูด power มาเข้าตัวเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจากการที่มี magic attack สูงมาก ท่านี้ก็ถือว่าเป็น wave ที่แรงใช้ได้เลยทีเดียวครับ สกิลที่สาม ท่านี้จะเป็นการเสกให้ศัตรูหลับเป็นเวลา ห้า วินาทีครับ ซึ่งศัตรูที่หลับก็จะไม่สามารถขยับไปไหนได้ และก็ไม่สามารถโจมตีได้ครับ เหมือนกับติด stun เลยทีเดียว สกิลที่สี่ ท่านี้จะเป็นสกิล passive ที่จะเพิ่ม Magic Attack ให้กับ Hades ครับ จะเห็นได้ว่าที่เลเวล หนึ่งร้อย นะครับ Hades จะเป็นฮีโร่ที่มี Magic Attack สูงกว่า Abyss ซะอีกครับ โดยสรุปนะครับ Hades ก็เป็นฮีโร่อีกตัวที่มีสกิลที่เหมาะกับการ พี วี พี ทั้งใน arena และในหอทวยเทพมากครับ เพราะมีทั้ง Burst Damage ที่รุนแรงจนสามารถฆ่าศัตรูได้ในทีเดียวครับ แล้วก็มีท่าหลับที่เป็น Disable ที่ใช้ออกบ่อยนะครับ และก็หยุดได้นานด้วยครับ สำหรับคนไหนที่อยากตามเก็บ Hades นะครับ สามารถเติมเงินโดยแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดที่จะได้ Hades ก็คือแพ็คนี้ แพ็คนี้ แล้วก็บัตรเดือนนะครับ ซึ่งก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม RMB พอดีได้ Hades หนึ่งใบครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ